ครับเบิ่งเบิ่งวิวพระอาทิตย์ตกครับกำลังสวย มันสั่งเข้ากันอีหลีครับกับแพสวยๆงามๆของ เค ซี ครับ แค่สีส้วมก็กินขาดแล้วครับ เบิ่งเอาเด้อครับ อืม ประตูก็ใส่หินอ่อนจากเทือกเขาส้นไก่เนาะครับ เบิ่งวิวครับ ต่อไปเป็นลานสนามรบนะครับ โอ้ โอ้ยกูบ่อยากให้ไผมาขึ้นนำเด้ โอ้ยดูครับ เค ซี ครับ เค ซี Fishing ครับ เป็นสีที่เก๊ใหญ่เลือกนะครับถูกใจหลายเฮ้ย โอ้ยนะครับ ดูครับดูวิวครับสวยๆครับ มีแพสะเดิดด้วยเอ้ยแพสะดุ้งด้วยนะครับโอ้โห สวยมากครับสวยมากครับ